ไอพวกนี้เนี่ยดูแล้วน่ากลัว แต่ไอพวกนี้เนี่ยดูแล้ว ถ้าบอกว่าหลังจากงานนี้เนี่ยไม่มีคนตายกูไม่เชื่อเฮียไม่รู้ไปเอาชุดมาจากไหนนะแต่แม่งน่ากลัวจัดเออ เชี่ยคนที่เขา ship กันเขาอาจจะไม่รู้เนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็แค่ทฤษฎีนะมันอาจจะแบบว่าไม่มีความเกี่ยวข้องทางอะไรก็ตามจะสายเลือดหรือพี่น้องอาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้แต่ว่าถ้าคุณรู้ก็คือคุณรู้อะ <laughs> เฮ้ยพวกฉันคิดว่าให้เจ้าตัวน้อยเนี่ยไปจูบเจ้าเฟสแบร์หน่อยดีกว่าไหมคือมันไม่จูบอะสิประเด็นอะฆ่าเด็กไป5คนหรือ KFC Kill the Five Children เอาเชี่ยมันก็เหมือนกันเลยนี่หว่าอย่าบอกว่าไอ้ลุงขายไก่ร้านนั้นมันเป็นจริงๆอะโอ้ไม่ไม่ไม่มึงมาผิด meme แล้วมึงมาผิด meme แล้วมึงกลับไปที่ meme Roblox มึงเดี๋ยวนี้เลยนะ <coughs> สมาชิกท่านใดที่สร้างรูปภาพนี้นั้นโปรดมาพบกับผมที่หลังไมค์นี้ได้เลยนะครับเห็นแล้วท้อเลยสปริงเกิลรสชาติ original รสชาติเหมือนชีสและความตายใครจะแดกก็แดกไปถ้ากูไม่แดกแล้วหนึ่งกระต่ายนั้นรักสงบเป็นสัตว์ที่ friendly มากๆส่วนกระต่ายบางตัวนั้นที่มึงอยากใช้ความเป็นกระต่ายแต่กูขอร้องอะไรที่มันไม่ friendly เลยชุดไม่เห็นสวยเลยให้กูจับแต่งตัวให้โอ้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรขอบคุณความใจดีนะแต่มึงไปรักษาตัวมึงเองก่อนเถอะมีคนอยู่ในชุดด้วยโอ้น่ารักมีคนอยู่ในชุดด้วยเชี่ยไม่นะมาร์เก็ตไพเออร์นายจะสู้กับเฟดดี้งั้นเหรอคือภาพนี้ผมอาจจะไม่ get หรอกนะแต่คุณลองคิดภาพแล้วว่าคุณมองกล้องไปแล้วคุณเจประยุทธ์มองหน้าเชี่ยน่ากลัวนะเฮ้ยเห็นแล้วจะเกเรเลยเอาแล้วมังเกตไพเออร์กำลังโดนตุยตูดและเอาคืนจาก meme ที่แล้วแน่ๆเลยไม่ทราบว่านี่เป็นป้าพลิกตอนใดครับเนี่ย <laughs> น่าหาดูเว้ยถ้ามีมึงอยู่ในเกมมึงก็ชนะไปเหอะไอ้เหี้ยมึงฆาตกรมืออาชีพสักขนาดเนี้ย
I have two sides.
にゃにゃめにゃにゃじゅうにゃにゃとのにゃらびでにゃくにゃくいにゃにゃくにゃにゃはんにゃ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 くにゃらべてにゃがにゃがめ。
โอ้เกมอะไรผมอยากลองเล่นจังเลยอ่ะผมไม่รู้หรอกนะว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าคุณอยากดูก็ดูไปอะกูไม่เกี่ยวกูไม่ยุ่งหรอกอะไรอะที่ลำตัวของคนมีปัญหาชีวิตอะไรไงวะโหแต่ละคนประวัติตึงๆทั้งนั้นเฟรดดี้ฉันเพิ่งเห็นเด็กกระโดดเข้าไปในท้องของนายนะ กูท้องน่ะเดี๋ยวเฟรดดี้คือมึงท้องไม่ได้ทำไมเราไม่ประหยัดพลังงานใน Five Nights at Freddy's อุ้ยบอนนี่ไม่ฉันยังไม่ต้องการจะใช้ไฟตอนนี้ไม่ยังไงก็ไม่อยากใช้ ก็คือไม่อยากใช้โหมันกระตุกกูปิดก็ได้ลูกชายที่ตายไปแล้วโทรหาผมตอนตี 3ไม่ได้ clickbait โทรหาตำรวจพ่อนี่ผมเองไมเคิลการที่เขาโทรหามึงก็มึงก่อเรื่องไว้เยอะนี่ทำไมพวกมึงชอบคิดว่ามึงดีกว่ากูตลอดเลยวะก็ไม่รู้สิใช่หัวคิดเยอะกว่ามั้งไม่ว่าใครจะชอบอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่หัวกระโถส้วมกูถามจริงเด็กสมัยนี้ฟ็อกซี่ในภาค1นั้นเป็นนักวิ่งที่ดีฟ็อกซี่ในภาค2นั้นเป็นนักกระโดดที่ดีในภาค3ตกต่ำมากจนมันเป็นแสงสองทางแต่ในโปแลนด์มันคือกระดาษชิด มีมนี้เคยเล่นมาแล้วนะแต่ว่ามันเศร้าอ่ะคือเมื่อแคสซี่รู้ว่าวิญญาณบักวิลเลียมก็ถูกทรมานก็จริงแต่บัดันมี AI เพื่อไปฆ่าเด็กต่อในภาคต่อๆไปแบบว่าฉันทำไปเพื่ออะไรอะไรวะเนี่ยเมื่อพ่อแม่ถามลูกของฉันอยู่ไหนวิลเลียมออฟตันไม่รู้สิไม่รู้อะครับไม่เข้าใจอะครับผมก็ไม่รู้เหมือนไอชี้นี่ไม่เนียนเอามาร์เก็ตไพเออร์คืนดีกับเฟดดี้แล้วเหรอเมื่อ2 meme ที่แล้วยังจะตุยตุยกันอยู่เลยและสุดท้ายนี้ นะสนใจดูเปล่า